อ่าวันนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ Wallet ให้ลูกค้า ที เอ็ม อาร์ นะครับ อ่าอย่างแรกอย่างแรกเลย เพื่อนๆอ่ะหาหาวิธีการสมัคร อ่าสมัคร True Wallet อะนะ ถ้าถ้ามีถ้ามีพอสมัครเสร็จแล้ว เราก็เข้าสู่ระบบ อ่ะพอเข้าสู่ระบบปุ๊บเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง คือถ้า ขั้นตอนการเติมเงินอ่ะ ก็จะมีอ่า ประมาณเนี้ยเดี๋ยวพอสมัครบัญชีก็กดสามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็ เราสามารถโอนเงินเข้าธนาคารจากบัญชีเนี้ย โดยไม่โดยไม่เสียภาษีเลยสักบาท อ่าแล้วก็อ่า เราถ้าเราซื้อขายคนอื่นเงี้ยเราจะต้องโอนเงินให้เขาเราก็ขอเบอร์โทรศัพท์เขามาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ถูกต้องข้อความที่ใส่อะไรหาอะไรไปก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ อ่า True Wallet เนี่ยสามารถซื้อเป็นบัตร True บัตร True ได้ตามราคาเนี่ยข้างต้นนี้แล้วก็ ระบบต่อไปก็ สามารถเติมเงินเข้ามือถือเราได้ ราคาสิบบาทถึงพันบาทเป็นต้น อันนี้ผมไม่รู้ว่ะ ก็ คร่าวๆก็ใช้ ใช้ประมาณเนี่ยเพื่อนใช้ง่ายบอกเลยใช้ง่ายมาก คือ wallet การเติม wallet เนี่ยบัตรจะมีแบบว่าถ้าเป็นบัตรที่เซเว่นก็ห้าร้อยแต่ถ้าละใครเล่นร้านหรือว่าแถวบ้านมีร้าน AirPay อ่ะ อ่าเขาจะมีเป็นเนี่ย แบบเนี้ย เป็น True Wallet สามารถให้แบบว่าเติมได้จะมีราคาขั้นต่ำอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเป็นต้นอะไรเงี้ย ก็ไม่ยากนะผมว่าไม่ยาก ลองลองหัดใช้ดูอ่ะไม่เข้าใจไงเดี๋ยวถามผมได้เออ ตู้บุญเติมนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่ามีนะไม่รู้ครับอ่ามีคร่าวๆเนี่ยสน ไม่เข้าใจแล้วก็ถามแล้วกัน อ่า